หวางชาแนลสวัสดีครับ ก็มาพบกับหัวข้อของเรื่อง Forex นะครับ หรือตลาดการเงิน ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ที่หลายๆคนก็เห็นโอกาส ในตลาดนี้นะครับ หลายคนก็พ่ายแพ้ในตลาดนี้นะครับ เงินอยู่ในอากาศจริงหรือเปล่า นะครับ เนื่องจากแอดนะครับก็มีประสบการณ์เทรดเยอะแล้วก็เพื่อนๆที่มาสอบถามก็เยอะนะครับ แอดก็เลยสังเกตเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยมาเทรดเพราะ เงินนะครับ เพราะเงินเนาะ แล้วก็ สิ่งที่เขาขาดหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็คือ1อย่างแรกเลยคือ เป้าหมายการเทรดนะครับ แน่นอนว่ามันคือเงินนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดเงินคือเป้าหมายเราจะ ไปถึงเป้าหมายนั้นอย่างไร นะครับ ก็คือการวางเป้าหมายและการมีแผนงาน ครับตรงนี้เนี่ยแอดก็จะมาเน้นย้ำนะครับสำหรับคนที่อยากเข้า มาในตลาด นะครับ แล้วก็ ยังไม่แน่ใจในตัวเองว่ากำลังทำอะไรอยู่ นะครับ ก็อยากให้เข้ามาฟังคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการสอน Forex เริ่มจากศูนย์นะครับ โดยที่ไม่มีการบังคับวิธีการใช้งานเครื่องมือ นะครับ เป็นกลุ่มการเรียนรู้ฟรี เป็นช่องสอนฟรีนะครับ แล้วก็มีกลุ่ม Discord ฟรีด้วยนะครับ หัวข้อนะครับก็จะวนไปตามเข็มนาฬิกาเลยนะครับ แอดก็จะพยายามจะสอน ให้หมดนะครับ ตรงนี้ในช่วงนี้นะครับก็จะ อาจจะหลาย คลิปหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีหลายเรื่องมากเลยนะครับ ทั้งรับต้าน Trend Line Channel Moving Average RSI MACD Price Action Pin Bar Engulfing Breakout นะครับ แล้วก็เรื่องที่แอดชอบเป็นการส่วนตัวและอยากให้ทุกคนใช้พื้นฐานเรื่องนี้ นะครับ ในการ อ้างอิงเทรดนะครับ หรือว่าการหา bias หน้าเทรดให้ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับคลิปแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ เป้าหมายนะครับ เป้าหมายก่อนว่า เราทำอะไรในตลาด เราทำอะไรกันอยู่ เรามาเพื่ออะไร นะครับ โอเค นะครับ หัวข้อแรกก็เป็นเป้าหมายนะครับ ไปกันเลยนะครับ เป้าหมายนะครับ เป้าหมาย คุณต้องถามตัวคุณเองนะครับ ก่อนคุณจะเริ่มเทรดหรือทำอะไรสักอย่างเนี่ย คุณเข้ามาในตลาด Forex นะครับ ด้วยอะไร 1 เพื่อรายได้เสริม นะครับ ก็หมายถึงว่า เทรดเล็กๆน้อยๆนะครับ เดือนหนึ่งพอได้ค่าขนม นะครับ ก็คือเทรดเสริมระหว่างงานประจำ ครับ อะไรก็ตามที่ ไม่ใช่เป็นรายได้หลัก อย่างเช่นเงินเดือนนะครับ 2ก็คือ อยากเป็นรายได้หลัก ครับ แต่ สุดท้ายผมก็จะแนะนำว่าให้ทำอย่างนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ยืนระยะได้ แล้วก็รู้ระบบตัวเองจริงๆนะครับ แล้วก็ต่อไปมันก็จะเป็นรายได้หลักโดยที่เราไม่ต้องพยายามเลย ข้อที่3นะครับ การเติบโตของเงินทุนนะฮะ ก็จะเป็นแบบสมมติว่าลงทุน 10,000 จะเทรดให้ได้ 12,000 13,000 14,000 เติบโตไปเรื่อยๆนะครับ เรื่องนี้การเข้ามาเทรดเพื่อป้องกันเงินเฟ้อข้อนี้คงจะน้อยมากนะฮะเพราะว่าไม่เคยมีใครมาด้วยเหตุผลนี้สักเท่าไหร่นะครับ จากที่คุยกันมา ทุกคนต่างต้องการรายได้เสริมกันหมดเลย นะครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นเป้าหมายของนักเทรดทุกคนนะครับ ก็คือไลฟ์สไตล์ ครับอิสระทางเวลานะครับ อยู่ไหนก็เทรดได้ ไปเที่ยวไหนก็ทำงานได้ หาเงินได้ทุกที่ ทุกเวลานะครับ คุณจะต้องถามตัวเองนะครับว่า คุณมาเพื่ออะไร นะครับ คุณมาเพื่ออะไร แต่ ผมรู้ว่า ตรงเนี้ย เป็นเป้าหมายนะครับ ตรงนี้เป็นเป้าหมาย แต่จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้คือผมขอให้จุดนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ยืนระยะให้ได้สัก 10 ถึง 20% ของ รายได้ก่อนนะครับ สมมติว่าคุณเงินเดือน 15,000 นะครับ 15,000 ก็ทำเงินกับมันให้ได้เดือนละประมาณ 1,500 ถึง 3,000 บาทก่อนอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็ถ้าเกิดเราทำได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเรื่องต่อไปเนี่ยมันจะค่อยๆเติบโตขึ้นกับกาลเวลาเองนะครับ อย่ารีบร้อนว่าฉันเทรดวันนี้รวยพรุ่งนี้นะครับอย่า มันไม่ง่ายขนาดนั้นครับตลาด นี้คือเป็นตลาดที่พลาดเมื่อไหร่ตายเรียบนะครับ เหมือนช่วงนี้ก็เป็นช่วง all time high ของกราฟเนาะนะครับ ก็จะ หลายคนเสียไปเยอะนะครับ หลายคนก็ได้เยอะ ครับ แต่คนที่อยู่รอดก็คือคนที่มีระบบเทรดที่ดีนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่โชค คนที่เทรดได้นะครับ คนที่เทรดได้แล้วก็อยู่ตลาดนี้ได้ ข้อหนึ่งนะครับก็คือเขาไม่ได้ใช้โชคในการเทรดแน่นอน ครับ มันผ่านประสบการณ์ ผ่านร้อนผ่านหนาวมา พอสมควรและไม่มีใครเคยเข้ามาครั้งแรกปุ๊บก็สำเร็จเลยนะครับ ทุกคนจะต้องเคยพอร์ตแตก เคยล้มเหลว เคยผิดหวัง แล้วก็ จะกลับมาเริ่มต้นใหม่มันก็อีกเรื่องหนึ่งขึ้นอยู่กับ mindset นะครับ เรื่องนี้เนี่ยผมจะ เน้น mindset เป็นหลักนะครับในหัวข้อนี้ว่า เราเข้ามาเนี่ยอย่างแรกคือในทฤษฎีเนี่ยมันจะเรียกว่าอะไรนะ small target นะครับ small target ก็คือตั้งเป้าเล็กๆก่อน ให้มันทำได้ก่อน นะครับ อย่างเช่น คุณบอกว่าคุณอยากจะตื่น 7 โมงเช้าทุกวันนะครับ เราก็แค่ตั้งนาฬิกาปลุกแล้วก็ฝึกให้ได้ทำทุกวันให้ได้ก่อนนะครับ ตั้ง small win ไปก่อน ตั้งชัยชนะเล็กๆให้ตัวเราเองนะครับ เพื่อที่จะ สร้างนิสัยสำเร็จให้ตัวเอง นะครับ อย่าฝันใหญ่นะครับ เหตุผลก็คือ คุณจะเข้ามา ลงทุน10,000แล้วคุณมาบอกว่าพรุ่งนี้จะกลับไป100,000ครับอย่าฝันอะไรแบบนั้นเราต้องเติบโตตามกำลังของเราเองนะครับ อย่างแรกนะครับสิ่งที่คุณต้องมีในตลาด Forex ก็คือความรู้นะครับ ความเข้าใจนะครับ ความเข้าใจเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของเข้าใจตลาดนะครับ ว่าตลาดเนี้ย มันเป็นมายังไงนะครับเป็นมายังไงโอเคนะครับถ้าใครมีความคิดเห็นอื่นนะครับที่เป็นข้ออื่นที่ผมไม่ได้เน้นย้ำเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะผมจะได้แบบมาคุยกันว่ามองแบบไหนผมก็อยากศึกษาเหมือนกันเพราะส่วนใหญ่เนี่ย คนเข้ามาเขาก็มองว่ามันจะเป็นรายได้หลัก ในอาชีพของเขานะครับหลังเกษียณหรือว่าช่วงเวลาว่างงานหรือ ยิ่งเรื่องของการผ่านโควิดมันเนี่ยทำให้คนเนี่ยเข้ามาเทรดเยอะขึ้นมากแล้วก็ มีหลายคนก็แพ้หลายคนก็สำเร็จนะครับ แต่มันต้องมีระบบครับถึงทำได้ โอเคนะครับ การตั้งเป้าหมายนะครับ การตั้งเป้าหมาย โอเค เป้าหมายเนี่ย ผมตั้งเป้าหมายแบบ beginner ให้แล้วกันนะครับแบบว่าเดือนละ100เหรียญ100 ดอลลาร์นะครับก็ประมาณ 3,000 เนาะ ประมาณ 3,000 บาทต่อเดือนนะครับที่เป้าหมายที่เราจะวางกัน ถามว่าใน 3,000 เนี่ย มันจะเทรดได้เดือนละ 3,000 เป็นไปได้หรอ ผมไม่รู้ว่าคุณคิดยังไงกันนะสามารถคุยกันได้แต่ว่า 3,000 เนี่ยคือเวลาเรามี1เดือนนะครับใน1เดือนเนี่ยจะมี20 วันเทรดนะครับตลาดเนี้ยจะเทรด จันทร์ถึงศุกร์นะหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับพักบ้างนะครับ เท่ากับว่าเราจะมีเวลา4สัปดาห์นั้นแปลว่าอะไรแปลว่า4สัปดาห์เนี่ย100เนี่ย เราหารไปแล้วเนี่ยสัปดาห์หนึ่งเราต้องหาเงินแค่ เราหาเงินแค่25 ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ 20 วันเนาะ20 day trade นะครับ และใน 1 สัปดาห์นะครับ ก็จะมี 5 วันนะครับ เมื่อเอา 25 หาร 5 แล้วเนี่ย เท่ากับว่า เป้าหมายของนักเทรดที่ใช้แผนนี้นะครับ ก็คือเขาจะต้องหาเงินแค่วันละ 5 ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดทุกคนต้องถามตัวเองว่ามันเป็นไปได้ไหมที่เราจะหาเงินวันละ 5 ดอลลาร์นะครับ จากการเทรด หมายถึงว่าเวลาพอได้กำไรถึง 5 ดอลลาร์แล้วเนี่ย ก็ให้เราทำการหยุดเทรดออกจากตลาดไปเลยนะครับ หยุดเทรดเลย ถึงเป้าแล้วก็หยุดนะครับ ใช้ทุนเท่าไหร่นะครับ อันนี้มาดูว่าถ้าเกิดผมบอกว่าใช้ทุนแค่ 10 ดอลลาร์ก็พอ ทุกคนฟังดูแล้วเป็นไปได้ไหมครับ ที่จะหาเงิน 5 ดอลลาร์ เอาเงิน 10 บาทหาเงิน 5 บาท 50% เลยนะ 50% ถ้าเอา 10 หา 5 ดอลลาร์เท่ากับเราจะวางเป้าหมายที่ 50% มีทุนเท่าไหร่เราต้องทำให้ได้ครึ่งหนึ่งของทุนที่ลง แต่ถ้าเกิดผมขยับมาเป็นทุน 50 ดอลลาร์นะครับ เท่ากับว่าผมต้องหาแค่ 10% 10% ต่อวันนะครับ นี่คือต่อวันนะ ต่อวัน per day นะครับ ต่อวัน 10% ต่อวัน เป็นไปได้ขึ้นไหมครับ อันนี้ตอบได้เลยนะตอบในเม้นต์ก็ได้ หรือว่าจะไปตอบใน Discord ก็ได้ คลิปนี้จะถูก record ลงใน Discord ด้วยนะครับคือมาเท้าความกับนักการเงินทั่วโลกแล้วกันนะครับ คนเก่งๆ อย่างเช่นวอร์เรน บัฟเฟตต์หรือว่าคน billionaire ประเทศไทยนะครับ <coughs> อย่างเช่นคุณดิว คุณพอนะครับ เขาก็ลงทุนแค่ปีละประมาณ 10% เองนะครับนั่นแหละคนที่ระดับรวยๆของโลกนะครับ ของประเทศเนี่ยเขาก็ยังหาเงินแค่หลักประมาณ 10% ต่อปี แต่สิ่งที่ผมกำลังบอกทุกคนนะครับ คือเราจะหา 10% ต่อวัน นั้นต้องถามตัวเองดูว่า เป็นไปได้ไหม ยากไปไหม รู้สึกว่าโอ้มันมากไปหรือมันน้อยไปสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้ทุนที่ 100 ดอลลาร์นะครับ เราหา 5 ดอลลาร์ ก็คือเราหาวันละ 5% ของทุนนะครับ อันนี้มันดูพอมีความหวังไหมครับ ดูแบบ เหมือนลูกบอลลูกนี้มันใหญ่ไหมหรือว่า มันเล็กมันเตะได้เอาเงิน100มาหาเงิน5บาทนะครับอันแรกนะครับอันที่1นะครับก็คือ เอาเงิน10บาทหาเงิน5บาทเอาเงิน50หาเงิน10บาทข้อ2นะครับอันที่3ก็คือเอาเงิน100หาเงิน5บาทครับข้อที่4นะครับอันนี้เราทิ้งไว้เป็นปริศนาธรรมแล้วกัน ใช้เงิน 1,000 หาเงิน5บาท นะครับก็คือ 0.05% นะครับ 005 ได้ปะเท่ากับ1นะ 0.005 ข้อไหนทำง่ายสุด นะครับทุกคนตอบตัวเองได้เลยนะครับสำหรับผมก็คงมองว่าเอาเงิน 1,000 หาเงิน5บาทน่าจะ เป็นคำตอบที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ เอาเงิน 1,000 หาเงิน5บาทตรงนี้ก็คือมันจะสอดคล้องกับเป้าหมายที่ เป็นไปได้อย่าฝัน นะครับอย่าฝันเพราะว่า เราเป็นมือใหม่นะครับเราเริ่มต้นจากศูนย์นะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับก็คือเราจะมาเพื่ออะไร เราจะมีเป้าหมายแบบไหนในการเข้ามาตลาดนี้ นะครับทุกคนทุกอย่างนะครับทุกคนสังเกตตัวเองนะครับเราทำอะไรเนี่ยเรามีเป้าหมายเสมอนะ เช่น คุณไปตลาดคุณต้องการกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ นะครับคุณเข้าเซเว่นคุณต้องการซื้อสิ่งนี้หาน้ำกินหาขนมกินนะครับทุกคนล้วนแต่ทำสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันด้วยคำว่าเป้าหมาย ครับเพราะฉะนั้นคุณเข้ามาตลาดนี้เช่นเดียวกันฉันใดฉันนั้นนะครับต้องมีเป้าหมาย และเป้าหมายคือเป็นไปได้ครับอย่างก็ฝากไว้ในเรื่องนี้ครับว่าเป้าหมายว่าผมไม่รู้ว่าคนที่ได้ดูคลิปนี้นะครับจะมีเงินเท่าไหร่ แต่ละคนมีเป้าหมายไม่เหมือนกันนะครับว่าเราต้องการเงินจากตลาดเท่าไหร่แต่ที่ผมอยากจะสอนให้เป็นพื้นฐานก็คือเราควรวางเป้าหมายของตัวเองนะครับว่า เราควรวาง position ตัวเองเหมาะสมที่ เท่าไหร่และเป็นไปได้ไหมส่วนเรื่องวิธีการนะครับเมื่อมีเป้าหมายเสร็จเนี่ยเราก็จะมาดูว่าเราจะเดินทางไปอย่างไร นะครับ โอเค ข้ามหน้าเลยกันนะค่อยมาตามลบ หน้าต่อไปนะครับก็ ตัวนี้นะครับก็ เป็นผลงานเทรดของผมเองนะครับของแอดเองนะครับ ก็คือ วันนี้ก็เป็นวันที่1นะอันนี้เทรดวันที่1นะครับ วันที่2วันที่1เนี่ยแอดทำได้9เหรียญนะครับด้วยทุน99ครับ วันที่2ก็น่าจะตรงนี้นะครับวันที่2ก็ทำได้39เหรียญ นะครับด้วยทุน99เหมือนกันถ้ามาถามแอดว่าใช้ทุนเท่าไหร่ดีนะครับก็ ตอบไม่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราพร้อมเท่าไหร่สำหรับแอดเองแอดก็มองว่า ก็ สัก100หาวันละ5ก็ไม่น่าจะยากนะครับรอ setup ดีๆรอจังหวะที่ใช่นะครับ ก็มีโอกาสที่จะทำได้อันนี้คือ2วันซัดไป 50% ก็เกินจริงไปหน่อยนะครับอาจจะมีจังหวะโชคลาภเกิดขึ้นในชีวิตบ้างเล็กๆน้อยๆนะ ครับ โอเคก็ ที่ขึ้นรูปให้ดูเพราะว่าจะได้มีแรงผลักดันตัวเองนะครับว่า เป้าหมายที่เราคุยกันเนี่ยนะครับที่100หา5เนี่ยมันทำได้แต่ถ้าเกิดใครอยากจะ play safe กว่า 1,000 หา 5 ก็ยิ่งดีเลยครับไม่ซีเรียสเลย ครับยิ่งเงินยิ่งเยอะยิ่งเครียดน้อยครับวงการนี้นะครับแต่ว่าจะต้องอยู่ในระบบนะ นะครับก็ฝากเรื่องเป้าหมายไว้แค่นี้นะครับโอเค